สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ขอนำเสนอกับข่าวที่ว่าแอฟเคลียร์ปมปีใหม่ไม่เคยไปเขาใหญ่ชี้แจงสงกรานต์มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพมาฟังกันเลยครับ ก่อนจะฟังข่าวนะครับก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับก็จะเป็นกับข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นข่าวมาจากสนุก.com นะครับผมเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ว่าทำไมไม่พาลูกสาวน้องปีใหม่ไปร้านกาแฟที่เขาใหญ่บ้างซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่าไปตลอดครับแต่ไม่ได้ถ่ายรูป งานนี้นะครับพอมีโอกาสได้เจอแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนะครับจึงได้มีการถามถึงประเด็นดังกล่าวโดยเธอเนี่ยได้เผยเอาไว้ว่าสงกรานต์เนี่ยยังคงมารับน้องปีใหม่อาทิตย์ละครั้งเหมือนเดิมแต่ไม่เคยไปเขาใหญ่เพราะว่าหากจะไปต้องมาขอเธอก่อนเนื่องจากว่าอยู่ต่างจังหวัดและเป็นเรื่องของการเดินทางอีกทั้งบ้านของสงกรานต์เองเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันที่กรุงเทพซึ่งคุณปู่คุณย่าเองก็อยู่ด้วยง่ายต่อการรับส่งส่วนเขาใหญ่เป็นเพียงแค่กิจการที่ทำอยู่เท่านั้นเอง ก็รู้แล้วใช่ไหมนะครับว่าเนี่ย เขาใหญ่เป็นเพียงแค่กิจการที่ทำนะครับไม่ใช่บ้านนะฮะแล้วก็เขายังได้บอกตรงนี้อีกนะครับว่า นี่ครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่า บ้านคุณสงกรานต์เนี่ยอยู่เขาใหญ่แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสงกรานต์นะครับทำธุรกิจที่เขาใหญ่บ้านอยู่ที่กรุงเทพค่ะเราอยู่ใกล้กันด้วยซ้ำซอยตรงข้ามกันเลยค่ะอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ก็จะได้เป็นที่ทราบกัน ทุกคนแล้วนะครับว่าเนี่ยบ้านคุณสงกรานต์นะครับไม่ได้อยู่เขาใหญ่นะครับแต่ว่าบ้านคุณสงกรานต์เนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับนะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันก่อนจากกันก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมีอะไรเนี่ยก็จะมาอัปเดตให้พวกท่านได้รับชมกันอีกนะครับผมนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เลือกชมคลิปอื่นๆได้เลยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ